สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเฮาเนาะครับ ครับ ซึ่งตั้งแต่มื้อคืนมาจนมาถึงเช้านี้เนาะครับ กะมีเรื่องราวข่าวสารมากมายที่เคลื่อนไหวทางด้านหน้า Facebook เนาะครับ ซึ่ง ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนาะครับ อันนี้อย่าฟ้าวไป เฮาอย่าฟ้าวไปคิดถึงว่าเพิ่นได้ลงจากเวทีสาวน้อยแล้วเนาะครับ แต่อันนี้ผมอยากมาเว้าถึงอีกมุมหนึ่งเนาะครับ ที่เราเคยติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่เฮารู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ เฮาก็รู้กันดีเนาะครับว่าบอสโจเลาเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์เนาะครับ หรือนี่มันอาจสิเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า แต่อย่างใดอันนี้ก็คือแค่คิดเนาะครับ เพราะว่าอย่างก้อยชาลินีก็กลับมาสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะครับ แล้วก็อย่างพี่ลาน้อย ซึ่งเพิ่นก็ได้โพสต์ออกมานั่น เพิ่นก็อยู่กับสาวน้อยมาตั้งเก้าปีเนาะครับ แล้วเพิ่นก็เป็นคนที่สนิทสนมกับบอสโจเป็นพิเศษอยู่เนาะครับ เพราะว่าผมมองว่าหรืออาจสิเป็นคอนคอนเทนต์เพื่อที่สิสร้างกระแสขึ้นมา แล้วก็ให้พี่ลาน้อยไปประจำอยู่วงสอง ซึ่งพี่ลาน้อยกับทางก้อยชาลินีเพิ่นก็สนิทสนมกันเนาะครับ มันอาจสิเป็นแบบนี้บ่หรือจั่งใดพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดลองคอมเมนต์มาครับสำหรับน้องไดมอนด์ฤทธิไกรเนาะครับ ซึ่งถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนาะครับ โดยที่บ่ไปสนใจโพสต์ของน้องว่าน้องบ่ได้ประจำทั้งวงหนึ่งทั้งวงสอง แต่ถ้ามุมถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือน้องไดมอนด์ลูกชายพ่อไหมไทยนี่เนาะครับพ่อไหมไทยก็สนิทสนมกันกับบอสโจเนาะครับพ่อไหมไทยก็ได้ฝากฝังให้บอสโจดูแลน้องไดมอนด์อยู่เนาะครับ ที่เราเคยเห็นคลิปที่ผ่านมาเนาะครับ ซึ่งหรือนี่อาจสิเป็นคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งเพื่อที่สิให้น้องไดมอนด์ไปเปิดโตอยู่สาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งแน่ที่แน่นอนเนาะครับนางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือก้อยชาลินีเนาะครับ หรือนี่อาจสิเป็นคู่พระเอกนางเอกของสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ หรือเพิ่นสิเอาน้องไดมอนด์ไปขึ้นเป็นพระเอกนางเอกคู่กับก้อยชาลินีหรือเปล่าครับ เพราะว่าอย่างที่เฮารู้เนาะครับ ว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์เนาะครับอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ บางเทื่อที่เราเห็นผ่านหน้าโลกโซเชียลเนาะครับ มันอาจสิบ่ แม่นอย่างที่เราคิดเนาะครับ อาจสิเกิดเรื่องที่เราบ่คาดคิดว่ามันสิเป็นแบบนี้เนาะครับ บอสโจเลาก็ขึ้นชื่อเจ้าพ่อคอนเทนต์เนาะครับ อันนี้ก็แค่มุมมองมุมมองผมเนาะครับ ซึ่ง เอฟซี ท่านใดคิดเห็นแบบใดลองคอมเมนต์กันมาเบิ่งได้ครับ คิดว่ามันสิเป็นคือจั่งผมคิดบ่หรือว่าเพิ่นตัดสินใจที่บ่ให้น้องไดมอนด์กับอาละน้อยนี่ไปต่ออีหลีหรือจั่งใดครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คลิปให้เด้อครับ ขอบคุณครับผม